รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงว่าใครจะมีโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนกันยายน 2567 นี้นะครับซึ่งในเดือนกันยายนนี้เนี่ยถือว่ามีเหตุการณ์พิเศษพิเศษมากมายทีเดียวนะครับแล้วก็มีดวงดาวสำคัญเนี่ยมีการขยับปรับเปลี่ยนกันนะโดยเฉพาะดาวพุธกับดาวศุกร์ ดาวพุธเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องการค้านะรวมถึงโชคลาภได้ด้วยนะครับและดาวศุกร์เองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของโชคลาภความสุขต่างๆซึ่งจะมีการเดินปรับเปลี่ยนกันเนี่ยโดดเด่นมากทีเดียวนะและมีเหตุการณ์สำคัญในวันที่ 17 กันยายน เป็นวันไหว้พระจันทร์ด้วยแล้วก็ยังเป็นวันที่จะมีพิธีขอขมากรรมขอโหสิกรรมส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะมีจัดพิธีเปิดฟ้าจันทรามหาโชคนะตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งดวงดาวเนี่ยส่งผลส่งกำลังกันในเรื่องของโชคลาภการเงินความสำเร็จทางการเงินนะใครสนใจก็รีบลงทะเบียนกันได้นะครับ
พิธีเปิดฟ้าจันทรามหาโชคในวันที่ 17 กันยายน 2567 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง จุลศักราช 1386 ดาวจันทร์อยู่ในเรือนราหู คู่โชคลาภ คู่เครดิต การเงิน พลังแห่งการริเริ่มและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ดุจพญาราชสีห์เป็นบุพพัทธฤกษ์ ประกอบพิธีสวดเจริญพุทธมนต์ เทพราหูประทานทรัพย์ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ จากมหาสังทักษิณาวัตร สวดประสิทธิกำลังครู 16 วัน 16 คืน บรรจุแผ่นดวงชะตา พร้อมคำอธิษฐาน ใต้ฐานพระประธานปางมารวิชัยอายุ 1,000 ปี อาบน้ำเพ็ญใต้แสงจันทร์ ในมหาฤกษ์มงคลเฉพาะบุคคล เพื่อปรับฐานดวงชะตา เพื่อการขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ให้สำเร็จผล หนุนดวงชะตาให้มีโชคลาภ โภคทรัพย์ เปิดดวงไม่มีตก ทำพิธีเปิดฟ้า ส่งกำลังให้เข้มขลังนี้ ก่อนเข้าร่วมพิธีขอขมากรรม ขออโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ในวันที่ 17 กันยายน 2567 สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
เดือนนี้นะครับมี6ลัคนาที่จะมีโชคใหญ่เงินทับตัวนะอาจารย์จะเริ่มพูดจากลัคนาที่มีโชคตลอดทั้งเดือนนะครับเสร็จแล้วค่อยมาพูดว่าใครมีแค่ครึ่งหน้าครึ่งหลังอะไรอย่างนี้นะและย้ำเตือนนะครับสิ่งที่กำลังพูดอยู่นี้เป็นลัคนานะไม่ใช่ราศีคำว่าลัคนากับราศีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเลยนะครับคำว่าราศีเนี่ยมันจะใช้แค่วันที่เกิดกับเดือนเกิดนะแต่ลัคนาจะใช้5เรื่องในการผูกออกมายกตัวอย่างเช่นตัวอาจารย์เองเนี่ยเกิด31พฤษภาคม ราศีคือพฤษภนะแต่พอผูกลัคนาแล้วมันกลายเป็นลัคนากันฉะนั้นเวลาอาจารย์จะดูเนี่ยเวลาจะเสี่ยงโชคเวลาจะดูตัวเลขอะไรต่างๆก็ต้องไปดูที่ลัคนากันนะครับเพราะว่าลัคนาเนี่ยจะมีความแม่นยำถึง 90% แต่ถ้าราศีเนี่ยจะมีความแม่นยำเพียง 10% เท่านั้นนะอันนี้อาจารย์ก็พยายามให้ความรู้ย้ำเตือนทุกท่านถ้าใครไม่รู้ลัคนาตัวเองก็ติดต่อกันไปที่ LINE @opendao ได้นะครับลัคนาที่1ที่จะมีโชคใหญ่เงินทับตัวนะ ลัคนาพฤษภ ชาวพฤษภเนี่ยโดดเด่นมากเลยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์และดาวศุกร์เดินดีมีกำลังด้วยนะครับแล้วก็จะส่งผลดีในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคนะเนื่องจากมีดาวอังคารเนี่ยเข้ามาสู่เรือนการเงินนะส่งกำลังกันในเรื่องของการเสี่ยงโชคถือว่าเสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับลัคนาที่2นะครับลัคนามิถุน ชาวมิถุนเนี่ยนะในเดือนนี้โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคโอกาสทางการเงิน มีโอกาสได้รับเม็ดเงินบางคนไปกู้เงินก็กู้สำเร็จกู้ผ่านนะบางคนไปทวงหนี้ก็สำเร็จนะแล้วถ้าชอบเสี่ยงโชค โดดเด่นตลอดทั้งเดือนเลยตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนนะครับเสี่ยงโชคได้ดีมากๆนะ ลัคนาที่3ลัคนากรกฎ นี่เรียงกันเลยนะครับเนี่ยนะเพราะว่าตำแหน่งดวงดาวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆชาวกรกฎเนี่ยนะตั้งแต่ต้นเดือนดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังในเรือนการเงินและยิ่งไปกว่านั้นครับดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะส่งกำลังดีเยี่ยมเลยแล้วก็เดินดีตลอดทั้งเดือนมีโคจรเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอีกนะฉะนั้นชาวลัคนากรกฎใครที่กำลังรอเงินหรือต้องการเสี่ยงโชค มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาทีเดียวนะครับลัคนาที่4ลัคนาสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์นะตั้งแต่ต้นเดือนถือว่าดีมาก ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้วพอวันที่17ไปอีกดาวอาทิตย์ย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินอีกโอ้โห ส่งผลให้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะ มีโอกาสดีๆทางการเงินมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จและใช้ปัญญาใช้วิธีคิดวางแผนนู่นนี่นั่นถ้าอยากเสี่ยงโชคก็ใช้ปัญญาในการหาเลขด้วย Mix and Match ดีๆอย่างนี้ยิ่งสำเร็จสมปรารถนานะครับฉะนั้นใครเป็นสายเสี่ยงโชคอย่าลืมไปดูรายการเสี่ยงโชคในช่องของอาจารย์ด้วยเตรียมเอาไว้ให้หมดแล้วไป Mix and Match กันให้ดีนะครับลัคนาที่5นะครับลัคนากัน ชาวลัคนากันเนี่ยนะถือว่าโดดเด่น ตั้งแต่ต้นเดือนดาวศุกร์เป็นตัวแทนโชคลาภการเงินนะโคจรทับดวงชะตาตั้งแต่ต้นเดือน แล้วพอประมาณวีคที่3ก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินอีกโอ้โหชาวลัคนากันนะมีโอกาสได้โชคลาภ จะเสี่ยงโชคก็ได้เงินในหน้าเงินอะไรต่างๆมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาสบายใจได้นะครับอาจารย์ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในปีนี้อาจารย์จะมีการจัดพิธีไหว้ครูบูชาครูบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับในวันที่ 13 ตุลาคม 2567 นี้นะครับท่านใดที่อยากมาร่วมงานไหว้ครูบูชาครูนะครับก็สามารถลงทะเบียนกันเข้ามาได้นะในปีนี้ก็จะมีการจัดพิธีครอบครูให้ด้วยใครที่อยากจะเปลี่ยนขันตั้งนะครับก็นำพานธูปเทียนแพพวงมาลัยดอกมะลิมาบูชาครูเสร็จแล้วก็นำไปเปลี่ยนที่บ้านของตัวเองนะครับให้เป็นความมงคลแล้วอาจารย์ก็จะมีครอบครูให้ด้วยมีครูโหราศาสตร์สำหรับนักเรียนโหราศาสตร์ทั้งหลายที่ได้เรียนจบหลักสูตรในปีนี้มีครูยันมีครูมนต์คาถาครูสมาธิครูกรรมฐานนะครอบเศียรครูเพื่อให้เกิดความสิริมงคลประสิทธิกำลังให้รุ่งเรืองกันนะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ธำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ Line @opendao
ลัคนาสุดท้ายลัคนาที่6นะครับ ลัคนาธนูนะ ชาวลัคนาธนูเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นแล้วก็เลยได้ติดโผไปนะตั้งแต่ต้นเดือนดวงดาวเนี่ยส่งกำลัง ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนสุภะเป็นเกษตราธิบดีสุภะก็หมายถึงความสุขความบริบูรณ์ของชีวิตความเจริญรุ่งเรืองและดาวอังคารโคจรส่งกำลังให้อีกนะโดดเด่นมากๆในเรื่องการเสี่ยงโชคนะแล้วพอประมาณปลายเดือนอีกโอ้โหเจ้าเรือนลาภะมาเป็นเกษตราธิบดีอีกโดดเด่นมากๆนะครับอันนี้ก็เลยยกให้เป็นคนที่จะมีโชคใหญ่เงินทับตัวนะ6ลัคนาที่เหลือคราวนี้มาดูนะว่าใครมีครึ่งแรกครึ่งหลังกันยังไงบ้างคำว่าครึ่งแรกครึ่งหลังก็คือ1ถึง15นะนี่คือครึ่งแรกครึ่งหลังก็คือ16ถึง31อย่างนี้นะครับลัคนาเมษ ครึ่งหลังนะชาวลัคนาเมษนะต้องครึ่งหลังนะครับ ลัคนาตุล ครึ่งหลังเช่นกัน ลัคนาพิจิก ครึ่งแรก ลัคนามังกร ครึ่งหลัง ลัคนากุม ครึ่งแรก ลัคนามีน ครึ่งหลังนะครับคราวนี้ครบถ้วนนะดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว และตอนนี้นะครับอาจารย์เตรียมฤกษ์มงคลเอาไว้ให้ด้วยนะครับไปดูฤกษ์มงคลต่างๆมีเตรียมไว้ให้หมดเลยทำบุญบ้านทำบุญบริษัทลงเสาเอกนะฤกษ์ทำพิธีมงคลต่างๆเตรียมไว้ให้อยู่ในเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับไปดูกันได้นะครับใครที่ได้เข้ามาชมรายการนะครับขอให้มีโชคสำเร็จสมปรารถนาทุกคนนะครับ